โอเคเสร็จแล้วไอ้ว่าทำอะไรอ่ะมึงกดพังนั่งมวยมาแล้วมึงเด็กจะกดหรือมึงแทนกิโรลไม่กูไม่ใช่ททนกิโลกูคือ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 จะรักเธอมันไม่ใช่สำหรักเธอแต่มันเป็นกระแพงาเนโก้นี่ไงไอ้คนที่บอกแดนโก้เพิ่งรับมึงอะไรมา คลิปนี้มีนะคะที่ไม่เหมาะสมไม่ควรทำตามนะคะไอ้แค่วาบจะเอาอีกแล้วอหรอีสัสที่ได้เห็นสุ้งตี๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตาไม่ได้นอนอยู่บนเตียงอ่ะเออเอาอีกแล้วออกไปออกไปประตูาม,มาดี ถ่ายลงดถูกไปเอาม่ประตูช่วยด้วย,ไ,ยไปกันีย,ยไ,มไ,ไม่รู้มถึงไม่รู้พอแล้วจะไปตอนนี้แหละอล้ว